สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมใน PNR 1996 Racing กันอีกแล้วนะครับ up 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 เช up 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 สวัสดีครับผม PNR 1996 Racing อิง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  เฮ้ย ไม่ใช่เวลามาสายย่อ เอาละครับมาพบกับรถ Suzuki RC 100 ตัวRemaster นะครับ จริงๆ แล้วมันมีตัวคริสตัลนะครับ แต่หน้ามันจะเป็นแบบแนวแบบอวกาศอวกาศหน่อย แบบจะแหลมกว่านี้ แต่อันนี้จะให้มาดูตัวรุ่นที่เป็นตัว หน้าเหลี่ยมแบบ พื้นฐาน basic ทั่วๆไปที่เรามีกันนะครับ เริ่มจากตัว เดิมๆของเขาก่อน อันนี้คือตัวพ่วงข้างเอามาเจาะโชว์ คือตัวเดิมๆเนี่ยท่อจะเป็นแบบเป็นท่อไอเสียแบบปืนใหญ่และยาวด้วย ที่ไม่เดิมคือไม่ได้ใส่ไอตัวที่บังลม นะครับ ด้านท้ายเหมือนกันด้านหน้าเหมือนกัน คือไฟหน้าไฟท้ายใช้เหมือนกันหมด เครื่องตัวเดียวกันเลย7คูณ แรงไม่ใช่เล่น แล้วก็ถ้าเป็นคันสีน้ำเงินเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย ผมใส่ที่บังลมให้มันแบบ เข้ากับยุคของเขาอะ่ะ เป็นมอไซค์แบบยุค 90 เอางี้ดีกว่า แล้วท่อเนี่ย ท่อแต่งเป็นท่อป๋อง ท่อแบบกระป๋องเลย แต่งตรงยุคเลย นี่ถ้าใครมีตัวนี้นะ restore เนี่ย จากรถคันที่แบบ 3-4 พันที่มีเล่มนะ เอาไปปั้นนะ รับรองเฉียดแสนครับผม เพราะของแต่งมันเยอะ เรียกได้ว่า ปั้นทีนะ พอๆกับซื้อเวฟได้คันหนึ่งเลยครับผม ดีไม่ดีอาจเหลือด้วย อ่ะ พูดมาแยะแล้ว ไปลองกันเลย ไปกัน <coughs> ไม่ใช่คันนี้ คันนี้ต่างหากล่ะ <coughs> เอ็น เอ็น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  เอ็นเอ็นเอ็น เอ็น เอา เอ็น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  เอ็นเอ็น เอ็น เอ็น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  เอ็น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  สงสัยรถเก่าเกิน อ่ะ มาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Suzuki RC 100 เวอร์ชัน Remaster นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ